สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารัก อืม สวัสดีค่ะ น้ำพริกหนุ่มทำเองพี่น้อง อืม เข้มเข้ม เข้ม เข้มแห้งอะไร ใส่ปลาร้าน้อยหนึ่งใส่น้ำปลาบัดนี้ กินข้าวกับน้ำพริกหนุ่มพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าคือเก่าพี่น้อง กินอ่ะ กินโดนแล้วล่ะ กินแล้วแล้วอิ่มแล้ว อร่อย บอกแล้วเด้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ บอกแล้วนะ อย่ามากระเตื้องถึงกู อย่ามาเว้าถึงกูนะ อืม กูบอกแล้วนะ เรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ยนะ อีหนามาอีสาดมาอีสันดานมา อืม อีสาดสัว มึงเห็นเรื่องครอบครัวคนอื่นเขาพังเขาพินาศมึงมีความสุขเลยนะอีสันดาน อืม สิบอกไว้ให้นะมึงอย่ามากระเตื้องถึงกู มึงอยากว่าหาอันสวรรค์นิมานมึงอยากว่าหาทางใดมึงก็ว่าโลดมึงอย่ามาเตื้องถึงกูบอกมึงแล้ว เออ นะ มันหู้หู้บ่พี่น้องมันว่าจังไหนพี่น้องหู้บ่ อืม อีกหน่อยสาวอ้นเดี๋ยวก็ข้ามไปหาพี่เขย อืม เพราะคนมันเคยกัน นู่นนี่นั่นไอพี่น้อง อีมนมันรับความจริงไม่ได้ว่าสันได้ โอ้ยสาธุอีตายดับอีตายไว้อีตำตับตำปอดมึงอีห่าขัวมึงอืม อีซาดสัวมึงอีพ่อแม่บ่สั่งสอน สาธุ อืมกูขอให้มึงมีผัวแต่กูขอให้เอื้อยมึงกูขอให้มึงมีเอื้อยกับผัวมึงนะนอนโคมกันเซิงกันแต่ละมื้อเด้อกูสาธุ กูขอให้แม่มึงกับผัวมึงนะมีหยังกัน อืม นะ กูบอกแล้วนะมึงอย่ามากระเตื้องถึงกูอีปากหมาอีปากสมะแจ๊ะ อืม มึงเคยเห็นบ่มึงเคยเห็นละบ่เขาเคยกันนะมึงเคยเห็นละบ่ ฮะ ผู้กูเป็นเมียมันนี่มาสิบกว่าปีแล้วกูคือบ่เคยเห็นมันไปนอนกับไผ เออ ฮะ ให้ซูนั่นได้ผัวดีมันเคิงขี่ตีนผัวกูก่อนก่อนสิมาเว้าหยังหะเด้อ ให้มันได้เคิงขี่ตีนบักเปกูก่อน อืมนะ ที่กูอยู่น้ำผัวกูได้ทุกวันนี่ย้อนหยังสูหูบอ สูหูบอว่าย้อนหยังกูคืออยู่ สูอาจสิมองว่ากูอยู่เป็นแบบเป็นขี้ขาแล้วแต่ความคิดมามาของสูอะนะ นะกูสิบอกไว้ให้เด้อนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่าง อืม คำว่าผัวกับเมียนะ กูสิบอกว่าให้ซะ ขาผัวกูคืดคือสูน่ะติคืดนอกลูกนอกทางกูหะติคืดสิมีคนใหม่หะติอะโกยกูก็คือผู้หนึ่งแหละกูบ่อยู่นำนะกูสิบอกไว้ให้เด้อของแนวนี้ค่ะ ว่ามีผู้ใดรับได้แม้แต่หนังหนามึงเองค่ะผู้ที่มันเบ้าให้กูนั่น อ่าหนังหนาสุก็ยังรับบ่ได้เรื่องพวกผัวเมียเมียนั่นกูสิบอกว่าให้ซะ ไอ้เรื่องพวกไตสะดือนี่ เออ พวกซูนั่นแหละโตดีเลยแหละกูสิบอกไว้ให้ เรื่องหึงผัวอันหึงหวงตามหาผัว ตามวงเหล่าตามวงยาสูบนะ เออ กูนี่โชคดีนะกูนี่ เออบุญวาสนาฮีกูดีกูบอกตรงเลย ถึงผัวกูบ่รวยก็สร้างเถอะ อืมบ่ได้มีงานมีการมั่นคงคือคนอื่นก็ตาม นะผัวกูนะ เออแต่ยังหน่อยก็ไม่ได้นอกลูกนอกทางคนเฮานะ นะสู้อย่าเอาสมองครอบครัวสู้ละการใส่ปัจจุบันของสู้มาใส่กับครอบครัวกู เด้อ ไอเรื่องอันคิดอันต่ำต่ำสมองมามาแบบนี้ค่ะสู้อย่ามาเว้ากับครอบครัวกู อืม มึงคิดได้จังไดอีสมองมาสาวอ่อนสิขามาหาผัวมาหาพี่เขยสิขามาได้จังใด ขามาเขาก็มาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำกันสู้สิขึ้นมาขามาน่ะมานอนน้ำกันบ่มาโค้มกันบ่ฮะอีสมองมา เมื่อส่วนใดคิดเมื่อสมองส่วนตีนบ่คิดนะฮะอีนามา อืม ปากเว้าขึ้นเนี่ยโอ้ยนะ เดี๋ยวสาวอ้นก็ข้ามไปหาพี่เขยอีมนมันก็รับไม่ได้ว่ะเป็นหยังกูสิรับบ่ได้ เออเรื่องงั้นเรากูรับบ่ได้ มิตรสะดออันสมองม้ามึงหาตัวบ่ยอมรับความเป็นจริงนะเออ อย่าให้กูขึ้นเด้อเหมือนกูบอกแล้วเด้ว่ามึงสิด่าด่าไปมึงอย่ามาด่าเรื่องนี้มึงอย่ามาเว้าอีมาสีใหม่มึง อืม ถ้ามึงแน่มายืนด่ากูอยู่หน้าบ้านกูนี่ อืม อย่ามาให้กูขึ้นอยู่นี่ เออ บ่ต้องมาเว้าใส่ข่อยเด้อฮะคอมเมนต์มาเว้ากูสิด่าแม่นเบิดล่ะกูได้มาด่ากูน่ะกูสนใจมันด่าแม่กู อืม กูปล่อยวางหาหีแม่สุยังกูปล่อยวางร้อยเถื่อแล้วสู้ก็ยังเห็ดใส่กูอยู่ เออบ่กินหีแม่ละเขานี่ก็แล้วกินข้าวบ่กินละอืมกินบ่ลง อืม อยากให้ปล่อยวางปล่อยวาง คำเว้าของซูนะมันสะทุนมันต่ำตมคำเว้าแต่ละคำนะเออ สมองคนดีๆเขาบ่เว้ากันเขาบ่คิดกันดอกแบบนะฮะเออโว้ยหมดไตผม สมองคนดีๆนั่นแต่พวกมึงอะแหละ อืมอีพวกมีปมอีพวกปมด้อยอ่าถ้าพวกมึงมีปมอะไรพวกมึงก็ไปเข้าวัดเข้าว่าพุ่นพวกมึงอย่าเอาปมตัวเองนะปมปนปมด้อยนะปมที่เกิดที่ถือผัวถิ่มที่ถือผัวปะ อ่าที่ถือผัวอันมีเมียน้อยมีเมียหลวงนั่นอย่าเอาปมเจ้าของนะมาใส่กับชีวิตครอบครัวกูเพราะครอบครัวกูไม่เคยมีปัญหาเรื่องแบบนี้จะบอกไว้ให้ซะเออมึงอย่าเอาปมเจ้าของมาด่าครอบครัวกู อืมบ่าวเพชรนะถ้าเราบ่ดีนะกูบ่อยู่ดอกกูบ่อยู่น้ำดอกอืมถ้าเราบ่ดีจริงนั่นกูสิบอกไว้ให้ซะอ่ะยิ่งกับกูได้ลูกนำกันซุกูแห่งหักกันแพงกัน เออ ไอ้พวกที่ภาวนาอยากให้กูเลิกกันกับบ่าวเพชรนะติเอาเกียมตัวเลยพวกมึงนะเกียมตัวพุ่นเกียมตัวกั้นใจตายอืมเกียมตัวโลดบ่ต้องมาเสนอแนะดอกถ้ามันสิเลิกกูมันเลิกตั้งนานแล้วกูก็บ่ได้แม่นคนงามดอกกูคนขี้ไล่ขี้เลนี่แหละแต่เป็นหยังผัวก็คืออยู่น้ำกูย้อนหยังย้อนความเข้าใจกันผัวเมียมันจึงอยู่น้ำกันได้ย้อนคนมันสันดานและนิสัยคือกันถ้าสันดานนิสัยมันบ่เข้ากันมันก็อยู่นำกันบ่ได้คนเฮานะอย่าให้กูเว้าหล่อนหลายเออถ้าเว้าขึ้นดอกมิแต่ว่าข่อยเนี่ยว่าบ่ม่วนว่าบ่ม่วนอีพวกมาขี้เกือนน่ะบ่ม่วนหลายเนาะอืมกูขึ้นเด้อพวกห่านี่กูบอกแล้วอย่ามากระเตื้องถึงกูถ้าซ่องผู้ใดลงคลิปไปนี่ทำไมต้องมาเอ่ยถึงกูทำไมต้องมาเบียนถึงกูด้วยล่ะเออสุสิว่าหยังสุกก็เว้าไปตีเรื่องอื่นเรื่องนู่นนี่นั่นของครอบครัวคนอื่นสุกก็เว้าเรื่องแต่ประเด็นแต่ครอบครัวเขาติสิมาประเด็นหยังกับครอบครัวกูสิเอาครอบครัวกูไปของเกี่ยวหยังครอบครัวกูก็อยู่แต่กูเออครอบครัวกูบ่เคยไปยุ่งกับไผกูบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผทุกวันนี้มีแต่พวกมึงน่ะมาสร้างความเดือดร้อนให้กูนะให้กูออกมาด่าสู้อยู่นี่เออนะที่กูเว้านี่กูโมโหบ่แม่นว่ากูรับความจริงบ่ได้ดอกมันบ่มีความจริงให้รับสิไปรับหาหีแม่สู้ยังไงสู้สิมายัดเยียดให้พวกกูผิดน่ะติยัดเยียดให้น้องกูผิดน่ะบ่หรือว่ายัดเยียดให้กูนี่ทำเป็นรู้แล้วก็ทำเป็นแบบบ่รับรู้ฮะบ่ฮะโอ้ยอย่ามาอวดฉลาดจิกูนะอีพวกสมองหมาเอ้ยสู้จะคิดว่าสู้ฉลาดกูกูนะอันสมองซัมซูนะเออนะแค่อ้าปากกูก็เห็นแล้วลิ้นไก่พวกมึงสิเว้าถึงกูนั่นอ่ะคอมเมนต์สันดานหมาของซูนั่น เอฟ ซี หมาหมานี่แหละเขาเรียกว่า เอฟ ซี หมาหมาพี่น้องอืมนะ คนดีๆเขาสิไปคิดบ่แบบนั้นเออ กูอธิบายหาโคตรหาร้อยเถื่อแล้วสู้ยังบ่เข้าใจ เออหรือเข้าใจแต่แกล้งทำเป็นบ่เข้าใจบ่ ฮะ กูภาวนาเด้อภาวนาให้มึงกับแม่มึงให้ผัวมึงกับแม่มึงน่ะมีหยังกันหรือไม่กับมึงกับอ้ายมึงหรือไม่กับมึงนะกับพ่อมึงเองนั่น อืมอีใดที่มันมักเว้าเรื่องใต้สะดือนั่นกูภาวนา เออถ้าขาดความอบอุ่นกันพูดแหละ หาคนรักนะพูดแหละ เออมักผู้ใดก็ไปเบิ่งผู้นั้นแหละมีเงินก็ไปหาแจกแล้วเอาเงินซื้อความอบอุ่นนั่นก็ไปเลย อืมได้แน่นอนถ้ามีเงินไปหาแจกคนนะถ้ามึงอยากได้คนหักมึงนั่น มึงมีเงินนะมึงเอาไปให้เขาไปทุ่มเทให้เขาแล้วเขาหักมึงรอดเบี้ยหัดฟ้าตีนพุ่น ว่าพุ่นคนคู่มือนี่ฮะ เออ นะ โอนเลยเทละสามหมื่นเทละสี่หมื่นน่ะ หักผู้ใดน่ะอยากให้ผู้ใดหักนั่น เออถ้าขาดความอบอุ่นถ้าอยากให้ผู้ใดมาเอาใจน่ะ เออมีเงินกันน้อยแม้แต่ขี้เล็บขี้ตีนมันก็แก้ให้คนนั่นเหม็นปานใดก็ว่าหอม ถ้ามีเงินน่ะกูสิบอกไว้ให้ละสันดานคนกูมือนี่ เออกูบ่ได้ว่าใครดอกกูก็คือกันถ้าผู้ใดมีเงินให้กูกูว่าดีเบิดนั่นแหละ อืมนี่คือความจริง ผู้ใดมีเงินให้กูผู้ใดดีกับกูกูก็ดีกับ อืมบ่แม่นความหมายว่ามีเขามีเงินให้เฮาแล้วเฮาสิไปหลอกล่อเอาเงินเขาบ่แม่นอันนี้นิสัยกูบ่แม่นเด้อ คือกูให้ใจเลยแหละอืม ถ้าอยากได้ความอบอุ่นน่ะไปหาเอาเงินน่ะซื้อคนกูผัดบ่ได้กูบ่มีเงินซื้อไผไผหักกูก็หักบ่หักก็บ่ว่ากัน กูบ่มีเงินให้ไผกูน่ะอืม ทำบุญตามบัตรกูทำร้อยสองร้อยสองสามร้อยบ่เกินห้าร้อยบาทแค่นั้นแหละทำตามมี อืมมีสำใดก็เฮ็ดสำนั่นมีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยมีหลายก็เฮ็ดหลาย เออบ่แม่นเสียได้หนาเพราะเพิ่นเฮ็ดนำคนก็ได้ อืมบ่จำเป็นออกสื่ออีกถ้าคนเขาอัน คือว่าให้คนด้วยความจริงใจนะไม่จำเป็นต้องออกสื่อ นะสิบอกไว้ให้ ปากขึ้นเบ้าขึ้นโง่มาเกี้ยวมาโง่มามาใส่แต่กูกับผัวกูนี่ โง่มาแต่ไอ้เคยกับน้องเมียนี่ โอ้ยเนาะ มาสี่แม่ช่วย ถ้ามันเป็นอีหลีได้นะแม่เนาะกูจะเฮ็ดคอนเทนต์เด้เนาะถ้าเป็นอีหลีได้ก็ได้ เออ ซูบ่เคยเห็นบ่ไอ้น้องเขาเอาผัวเดียวกันนะซูบ่เคยเห็นบ่ในโลกใบนี้ค่ะ เออคู่คนอื่นได้เหมือนกูกูได้เออ อืม มาสีแม่มึงนี่ ด่ากูแล้วด่ามากูด่ากลับกูบอกไว้เลย กูสนใจนังหนาสุดละกูเมื่อยนี่ค่ะ กูเมื่อยทำดีแล้ว อืม กูเงียบแล้วก็ด่ากู ถ้ากูบ่เงียบก็ด่ากู ถ้ากูบ่ตอบโต้กูย่านถ้ากูตอบโต้ว่ากูเก่งอืม ก้าวเล่า อวดเก่ง อืม บ่ยอมคนเว้าให้กู ถ้ากูด่าขึ้นบักกูก้าวร้าว บัดกูยอมบัดกูย่าน สูสิเอาได้ไดกับชีวิตกูนั่น อืมสูสิเอาได้ไดกูถามสูแน่ สูคิดมาดูสูสิเอาได้ได อืมสูมีสิทธิ์หยังสูสิมาว่าสู่ครอบครัวกูสูมีสิทธิ์หยังสิทธิ์ข้อใดของสู สูจังสิมาก้าวก่ายกับครอบครัวกูกูถามแน่ เออ บัดครอบครัวมึงกูก็บ่ยุ่งเกี่ยวล่ะมึงสิมาสแต็กแดกหายังกูไปสอนหนังหนาสูน่ะ อืม ถ้ากูด่าได้รับให้ได้เวลากูด่ากลับนะเดือดร้อนแทนกัน อืม ถ้าเขาด่าเนี่ยโอ้ยเดือดร้อนแทนกันปกป้องกันได้พี่น้องอืม คือว่าเดี๋ยวเรามาเดือนเก้า ช่วงนี้มันเดือนเก้ามามันติดเชิงพี่น้อง อืม กูฝากบอกถึงเด้ออีผู้มึงบอกว่าอันสาวอ้นนั่นสิขาดมาหาพี่เคยน่ะ อืม มึงก็ระวังเด้อมึงน่ะระวังเอื้อยมึงร้อยหาหาพี่เคยระวังเอื้อยมึงร้อยเชิงน้องสักอันน้องอันยังก็เฮิรนนะก็ผัวมึงเด้อ <laughs> มักเอาปมด้อยเรื่อง มักเอาปมด้อยเรื่องตัวเองมาด่าคนอื่นดิมึง กูจัดให้ถ้ามึงมักแบบนี้ อืม ถ้ากูบ่ค่า YouTube สิติดเหลืองนะกูสิซัดมึงกว่านี้อีกกูบ่ได้เบานะกูสิบอกให้ แต่คือว่ากูสิยันนั่งหนาสุนะบ่ได้คอแม่มึงกินก็ดอก อืม พอสิหักก็หักพอได้บ่หักกูก็บ่ได้สนดอก อืม บ่ได้มีผู้ใดมาหึงเขาให้เฮากินบ่ได้มีผู้ใดเอาเงินมาให้เฮา อืมผู้เพิ่นให้ก็ให้เฉพาะผู้เพิ่นให้คือเพิ่นหักเฮาก็บ่เว้าถึงเพิ่นน่ะนะ อืม เอาซ้ำซูน่ะบ่ได้เอาเขามาให้กูมานะกูสิจงหน้าแม่สุติ อืม เสือกสารแหน่บัดทุกช่องทาง อยากหูอยากเห็นนี่โอ้ย นอนกับบ่หลับบางคน อุ้ยนอนไม่หลับเลยพอได้ยินข่าวว่ามันจะมีข่าวพรุ่งนี้นู่นนี่นั่นนอนไม่หลับเลยอยากรู้อยากรู้บอกมาเลยบอกมาเลย สารแหน่เสือกไปบัดทุกเรื่อง อยากหูจะขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องชาวบ้านมัน อืม นี่แหละคนเฮาเขาถึงบอกเลยพี่น้อง เสือกเรื่องชาวบ้านอยากหูเรื่องของคนอื่นแต่เรื่องของสารเลวความสมองหมาของมันน่ะมันไม่เคยรับรู้หรอกพวกหานี่ค่ะ อ่า พ่อแม่มันสอนมาดีพี่น้องสอนนะสามคอมเมนต์มาหาด่าชาวบ้าน อืม ด่าแล้วก็หาฟ้องเขาแบบนี้อีพวกสมองหมา หากินแบบง่ายๆหา หาเรื่องตกซับให้ เอฟ ซี ซอยหาช่องทางเขาเอิ้นยังก่อน คนบ่อยมันหาช่องทาง มันหาช่องทางครอบครัวหนึ่งถือด่าหลายคือครอบครัวข่อยนี่ถือด่าหลายว่าซั่นซะ สร้างช่องขึ้นมามาด่ามันมาลงนะลงให้คนด่าพอมีคนโอนเงินให้ พอได้อยากพอได้อยากได้แตกแดกตับมันกูสมเพชมึงได้เนาะ อีหน้าหมามึงขึ้นมาเลยนะ มือมือคือสิบ่มีแดด สิบ่เคยมี ได้ยังกะอ้างได้ยังกะอวดโอ้ยอันผู้เขาใส่ของยี่ห้อนะเขาสิหักใส่มึงนั่น ถ้าว่าอีห่านี่ก็ได้ อีห่ายังเด้อพี่น้องอีหน้าด้านอืมอีหน้ามา อีได้แหละอีหน้าด้านนะอีได้มันเปิดช่องด่าข่อยมันมันหน้าด้าน โคตรหน้าด้านเลยพี่น้องค่ะ ด้านได้อายอดนั่นแหละอืม ถ้ามึงลงนะลงจริงนะมึงบ่จำเป็นต้องรับเงินบริจาคจาก เอฟ ซี มึงบ่ต้องเอาเลยคนที่เขาสร้างกูนะ มึงต้องยืนเดียวอีก มึงเห็นนะมึงก็ต้องทุ่มเทเงินโตมึงเองเขาจะเอิ้นว่าคนเก่งกลับได้เฮกันได้เฮกันมาคือหมาเดือนเก้านี่ เขาไม่ได้ว่ามึงเก่งหรอกนะ อีใจปลาซิ่วเขาเอิ้นนะ อีขี้อีขี้ขาตาขาว อืม เวลาเจอหน้าไม่กล้าพูดพออยู่ในกล่องหัวเตหัวเตินหัวโคตรแม่งเป็นนั่นนะ สิฟ้องอะไรได้พี่น้องจะสิฟ้องไปอีกละ ปรึกษาอีกละฟ้องหาหาวิธีอีกแล้วพี่น้อง หาวิธีตกซ้ำให้ เอฟ ซี อันโอนเงินซอยอีกแล้วพี่น้อง หาเงินง่ายนะอีนี่อืม <coughs> สิฟ้องอีกแล้วพี่น้อง ประกาศด้วยนะมึงสิประกาศถามเห็นยังมึงเก่งนักกฎหมายบ่แม่นติ มึงก็ฟ้องแล้วแหละ อืม ฟ้องแล้วแหละ หาวิธีตกทรัพย์ให้คนโอนเงินให้อีแล้วพี่น้อง อืม เขาโอนให้กับกรุณาไปใส่หนีได้เป็นหนีไปก็ได้อย่าบาแต่กูเป็นหนีได้นั่งหนามันก็คือสิหนีลายดอกเบิ่งจากสารรูปแล้ว อืม คนในเมืองย่างส่วนตีนแตกพี่น้องว่าพื้นอีหานี่ค่ะ อืม อยู่ในเมืองนะแต่ส่วนตีนแตก อืม นั่นสิคุณนาย ได้ผัวเป็นบักเฮีย ได้ผัวเป็นบักเฮียพี่น้อง แทนที่สิสบาย อืม กับหาวิธีตกทรัพย์ให้คนโอนเงินให้ ตีสิไปฟ้องร้องคนนั้นฟ้องร้องคนนี้พอให้คนโอนเงินสมทบให้มึงว่าอิจฉาสมเพชเวทนามึง ไปอ่ะ ว่าพูดอีหนาด้านพี่น้อง